3 2 1 ชั่นโอเค แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่แตกต่างเหมือนกัน challenge MINI GAME ของเรากับเกมนี้ของเราทั้งคู่ ต้องถามก่อนว่าทั้งคู่รู้จักคนดังเยอะแค่ไหนฮะ
ถ้าเขาตะโกนก็ดังอะค่ะ
รู้จักรู้จักคนเดียวครับ
รู้จักคนเดียวใครครับ
ลิซ่าครับผม
ลิซ่าโอเคเฮ้ยก็ดังจริง
ถ้าเขาตะโกนก็ดังไงคนดัง
<laughs> โอเคนะคะ เกมนี้นะครับก็จะให้ทั้งคู่นะครับดูภาพ ซึ่งจะเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพนัดผสมระหว่างพิธีกรเองนะฮะกับคนดังนะฮะ
ไมเคิลแจ็คสัน
ซึ่ง <laughs> ทั้งคู่ต้องตอบว่าเขาคือใครหรือเธอคือใครมี7ภาพด้วยกันนะครับ กดปุ่มตอบถูกคนแรกได้2คะแนนเหมือนเดิม ตอบถูกทีหลังได้1คะแนนนะโอเค พร้อมครับ7ภาพภาพแรกนะฮะขอชมดูก่อนโอเค ภาพแรกยากมาก1 2 3ปุ๊บ พี่กบครับตอบว่าใครครับ
คุณ เอ๊ะ
ลุงพลปะวะ
ลุง ไม่ใช่มีหนวดด้วยอะ อะไรวะ
ใครครับ
อะไรวะ
ลุงตู่ลุงตู่กับคุณปริญญาเปล่าคะนายกกับคุณปริญญาเปล่าคะ
พี่กบต้องตอบ ถูกต้องครับ พี่กบได้1ไอ้2คะแนนค่ะพี่กบได้แล้วนะได้แล้วนะโอเคเป็นภาพฉันกับใครนี่แหละให้ตอบเป็นคนหนึ่ง
ลุงตู่ ลุงตู่กับคุณอะไร
เป็นภาพฉันหมดเลย ต่อไปภาพที่2ภาพที่2ดูก่อนมาครับ พี่กบตอบว่า
ปริญญากับเชอปาง
ถูกต้องครับโอเคพี่กบได้2แล้วนะ4แล้วนะ พี่เมฆยังงงอยู่ พี่เมฆยังงงอยู่เลยนะฮะ
เออ
พี่กบน่าจะได้ภาพที่3ครับ1 2 3ปุ๊บ พี่กบอีกแล้ว
ปริญญากับคุณน้าคุณนีน่าจังค่ะ
ถูกต้องครับ พี่เมฆอย่านิ่งสิ
งงอยู่งงอยู่
งงเหรองงเหรอมาภาพที่4ตอนนี้พี่กบไป6-0แล้วนะ ภาพที่4ครับพร้อมมาครับ
ใครวะ
อ่ะนิ่งวางเลย
เฮ้ยใครวะ อ๋อ
เขากับ
อะไรวะ
ไลออน
อ่ะ กบตอบว่า
ไป อะไรนะมันชื่ออะไรวะอยู่ในไป
ต้องตอบเขาต้องตอบต้องตอบ
อยู่ใน
ถูก2คะแนนครับ
อยู่ในอันนั้นน่ะบีอะไรนะ บีอะไรนะ <laughs> อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ
ใคร
ปันปันเหรอ
ปันปันนะ
ไม่ใช่เออปันปันหรือปันปันนั่นแหละ
ตอบว่า
ปันปัน
ปันปันผิดพี่เมฆครับ
อะไรวะ
เอมมี่มรกตครับ
เอมี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โบกี้ไลออนโ
ไม่ใช่
ผิดทั้งคู่
เขานึกหน้าออก
บกี้ไลออนนะ
ผิดทั้งคู่คิดว่าใครคิดว่าใครคิดว่าใคร
เขานึกหน้าออก เขานึกหน้าออกแต่เขานึกชื่อไม่ออก
ไม่ใช่ใน
ปัน
BNK ฮะ
เอ้ามันไม่ใช่เหรอ
คำตอบคือจินตลาพูนลาภ
โบกี้ไลออนปะ ใครวะ
นี่คือภาพของจินตลากับผมเอง
ใช่เหรอหน้าอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปดูเฉลยในคลิปนะคะมีภาพเฉลยอยู่ข้อ
เอาเหรอ
ใช่เหรอ
นี้ไม่มีใครได้คะแนน
เฮ้ยเฮ้ยพอเอาหน้าปัญญามาใส่อ่ะมันเป็นคนละคนเลยอ่ะ
จินตลาจริงๆ ใช่ไหม
ก็ตัดได้ไหมเหรอ
ไม่แต่ทรงผมมันไม่ใช่ทรงผม
โอเค
นั่นไง
ผมสั้นๆไม่เหรอ
ข้อนี้ไม่ได้ไปต่อไปภาพที่5ครับมาครับมา พี่กบครับ
อัมพัชราภา
ถูกครับ เอ้ยพี่กบได้อีก2พี่เมฆดูไม่ออกเหรอดูออกปะ
ตื่นยังไงนั่นแหละ
ถือเป็นยาสวยมากเลยนะรูปเนี้ยเป็นยาเอารูปเนี้ยไปแบบศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ยได้เลยนะ
อ๋อทรงหนึ่งทรงนี้ใช่ไหม
ได้ทรงนี้เลย
โอเคเลิศต่อไปภาพที่6ให้ได้สักคะแนนนะ1 2 3ปึ๊บ
ใครวะ
อีกแล้วพี่เมฆอีกแล้ว
เดี๋ยว
ยอมไหมยอมไหม
นั่นเล็กอะ
มี spoil มี
เล็กปะวะ
spoil ด้วยมี spoil ด้วย ตอบไหมตอนนี้ทุกคนไม่มีใครตอบอ่ะกบตอบว่า
บี้เดอะสกาเหรอ
ถูกครับ เขาได้10แล้วนะ
บี้เดอะสกา
พี่เมฆรู้จักปะพี่เมฆรู้จักบี้เดอะสกาปะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
รู้จักกันนะโอเค
เออ
โอเคมาภาพสุดท้ายนะครับ
ยูทูบเบอร์
ภาพสุดท้ายใครเขากับใครนะฮะพร้อมไป พี่กบอีกแล้ว ตอบว่า
พิมพ์พาย
ถูกต้อง โอ้
แพ้เลย
การข้อ เกมนี้พี่กบเอาคนเดียวเลยพี่อีกคนเขานิ่งเลยฮะเอาไปเลย12-0ค่ะ โอ้มายากข้อจินตลาเรา
ยังงงอยู่
ยินดีกับพี่กบด้วยนะคะโอเค